ที่ว่าเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนใต้นะคะก็ตอนนี้หลายๆภาคส่วนก็กำลังเร่งติดตามคนร้ายนะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูธรยะลาค่ะเขาชี้กำลังเร่งสืบสวนติดตามข้อมูลคนร้ายก่อเหตุทุกด้านนะคะเน้นใช้แนวทางสันติวิธีเจรจาพูดคุยอย่าให้ชาวบ้านเนี่ยเดือดร้อนค่ะ พลตำรวจตรีทินกรรังมาศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาค่ะเปิดเผยถึงความคืบหน้าในการติดตามกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุโดยขอเวลาให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่ทางการสืบสวนติดตามจากกล้องวงจรปิดการสอบสวนพยานที่เห็นเหตุการณ์พยานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องซึ่งขณะนี้ค่ะอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานยังไม่ทิ้งประเด็นใดๆประเด็นหนึ่งนะคะยังคงต้องเคลียร์สาเหตุแต่ละประเด็นเพื่อให้มีความกระจ่างชัดเจนและก็ต้องสามารถตอบคำถามของสังคมได้ส่วนมาตรการดูแลความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะคะผู้บังคับการตำรวจแห่งชาติรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าแล้วก็แม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้สั่งการให้แต่ละพื้นที่วางมาตรการอย่างเข้มงวดระมัดระวังป้องกันปิดจุดอ่อนต่างๆอย่าให้คนร้ายหรือว่าผู้ที่ไม่หวังดีเข้ามาก่อเหตุได้ทางการตั้งจุดตรวจจุดสกัดการเสริมกำลังในพื้นที่เสี่ยงต่างๆแล้วก็จุดล่อแหลมรวมถึงเป้าหมายอ่อนแอด้วยค่ะ
อืม โดยเขาให้บูรณาการกำลังตำรวจทหารฝ่ายปกครองและก็ถูกผลักส่วนอย่างจริงจังนะคะประสานความร่วมมือจากภาคประชาชนในการแจ้งเบาะแสต่างๆก็เชื่อว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ค่ะไม่ต้องการให้เกิดความรุนแรงนะเพราะว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่เป็นอย่างมากค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการค้าขายการดำรงชีพนะคะก็อยากให้ทุกฝ่ายเนี่ยใช้แนวทางสันติวิธีเจรจาพูดคุยกันนะอย่าให้ชาวบ้านหรือว่าสังคมโดยรวมเนี่ยต้องมีการเดือดร้อนนะคะ